สังคมใดแล้วเราสัมผัสว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่อย่างที่ สังคมขาดหายไปนะ เขาไม่ใช่คนที่ มัน มีความเหือดหายขาดแคลนบุคคลที่เป็นอย่างนี้ พอเรามาเจอสภาพเดียวกันเราก็เลยรู้ว่า เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยสุดยอด นะฮะสุดยอด มันก็เลยเห็นมุมมองที่การจะ มีความสุขต่อไปในอนาคตเนี่ย นะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี ลุงพลหลายคนเนี่ย เป็นคนดีมากๆเลยนะครับ นี่แหละครับจึงยืนยันว่าเรายืนอยู่ฝั่งถูกต้องครับเราไม่ใช้อะไรสัมผัสครับเราใช้ใจสัมผัสนี่แหละครับ ใช้ใจสัมผัสก็รู้ว่า เรามาเจอชุมชนเล็กๆที่ดี ที่ดี แน่นอนครับ ในมุมที่เป็นแบบนี้อยู่ เราจะต้องระแวดระวังว่าใครกำลังมาหาผลประโยชน์ นะครับ ใครมาได้ประโยชน์ได้อย่างไร เพราะลุงพลเจ็บมาเจ็บมาเยอะครับ ลุงพลเจ็บมาเยอะ เอฟ ซี ลุงพลพวกเราก็เจ็บมาเยอะครับ เจ็บ ในการไปหลงเชื่อ คนที่เรามองแรกๆว่าเออเขาก็เป็นคน เป็นคนดีอะ แต่มันมีหลายเคสมาก ดีแตก โกหกตลบตะแลงตอแหลไปเรื่อยๆ ทำไมอ่ะ จะมารู้จักกันทำไมต้องโกหกเป็นต้น คุณจะทน เพื่อจะ ข่มจิตตัวเองว่าเราจะอยู่ฝั่งลุงพล จนกว่าเราจะมีเงินทำนั่นทำนี่ จนกว่าเราจะได้บ้านได้รถได้นั่นได้นี่ แล้วกูก็จะออกแสงกูก็จะปล่อยแสงกูก็จะ ทำลายลุงพล เนี่ยนะครับ <laughs> พูดไปพูดมามาพูดถึงเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ นะฮะ ตอนนี้เท่าที่ฟังเนี่ยนะพวกเรา ก็ยังมีความระแวงกันเกิดขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าเรามีเคส กรณีอุทาหรณ์เยอะไงฮะ อุทาหรณ์เยอะ นะครับ ใครก็ได้ครับที่มาอยู่แล้ว ขอให้ไม่มีเวลาหนึ่งเวลาใดที่จะมา ทำบ้าทำบอในการ มาอวดตนเมื่อตนเสียหายไม่ได้เป็นไปตามที่ตนต้องการก็เริ่มออกลายเนี่ย บางคนออกจนตัวลายเลยออกเยอะ นะมาออกลายอ่ะ มาออกลาย คุณเอาจิตใจ เอฟ ซี ลุงพลไปหมดแล้วอ่ะ มันทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าเบื่อ มันทำให้คนรู้สึกเบื่อ เบื่อโลกมากขึ้น หาที่มันจริงใจยากเหลือเกิน นี่นะฮะ นะฮะ เหมือนกับที่เรา สวัสดีครับเดอะโมนครับสวัสดีครับ นะฮะ ขอบคุณ แอดมินทุกท่านนะครับฝากกดติดตามแอดมินด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแมกโนเลียนะครับที่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชิญชวน สนับสนุนยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลสนับสนุนก็คือกดติดตาม นะครับแล้วก็กด กดไลค์กดแชร์ดูผลงานแค่นั้นเองครับ ถ้าท่านจะคิดว่านี่คือผลประโยชน์ของยูทูบเบอร์ผมก็คิดว่าเป็นผลประโยชน์ที่ขาวครับ เป็นผลประโยชน์ที่ขาวไม่ดำ เพราะว่า ถ้าท่านติดตามผลงานเขาแค่นั้นเองครับมันก็เป็นผลประโยชน์จากยอดไลค์ยอดวิวครับ ยอดวิว มันเป็นผลประโยชน์แห่ง สีขาวครับ เป็นผลประโยชน์สีขาวที่ไม่ได้หมายความว่า เขามาหาผลประโยชน์ ในความหมายว่ามาหลอกมาลวง มาโกหกตอแหล มาสร้าง ประเด็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ นะฮะ <laughs> คุณแมกดาเลียนเหนื่อยใช่ไหมสวัสดีครับคุณลักษ์ครับนะครับคุณไพบูลย์นะครับ นะฮะ คุณสุดารัตน์นะครับ ฟังนิทานป้าแตนแล้วคิดยังไงคะเอออันนี้ผมยังไม่ได้ฟังนะ วันนี้ผมไม่อยู่ทั้งวันเลยนะครับผมยังไม่ได้ฟังนะฮะ ไม่รู้ว่าแต่ละท่านฟังแล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ แต่ละท่านฟังแล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ นะฮะ แต่ผมยังไม่ได้ฟังจริงๆนะครับ ผมไปอ่านอยู่ อยู่ทีมงาน ทีมงานหนึ่งนะครับที่ผมอยู่ด้วยผมก็ยังจับประเด็นอยู่จับประเด็น ว่า เหมือนกับ การเล่าอันนี้ผมยังไม่ได้ฟังนะครับแต่พออ่านดูดูอะ บางบางคนวิเคราะห์ว่าการเล่าเนี่ยน่าจะเมาเฮ้ยไม่ใช่ การเล่าเนี่ยน่าจะ เกิดผลเสีย ทั้งสองฝ่ายของเขาอะด้วยซ้ำ อันนี้ผมก็เลยเอเดี๋ยว หาโอกาสไปฟังนะครับหาโอกาสไปฟังว่า เล่าเล่าแล้วอะไรนะครับนะครับ นะฮะ อันนี้ ต้อง ต้องรอฟัง นะครับถ้าถ้าผมฟังเสร็จผมสามารถวิเคราะห์ได้นะฮะ แต่ผมยังไม่ได้ฟัง เดี๋ยวหนู ว่างจะไปฟังนิทานป้าแตนอ่าคุณอมรก็ยังไม่ได้ฟังนะครับ นะฮะ ไหนคนคนที่ฟังนะฮะขอขอแค่ถามว่า เป็นบวกหรือเป็นลบครับ คนที่ฟังครับ ว่าจะนอนแล้วอาจารย์แต่เปลี่ยนใจไม่นอนแล้วครับ <laughs> ถ้าใครฟังครับเป็นผลบวกหรือผลลบครับ ลองลองพิมพ์มาหน่อยนะถ้าเป็นผลบวก นะให้กดหนึ่งนะครับถ้าเป็นผลลบให้กดสามนะครับ ถ้าบวกกดหนึ่งลบกดสามนะครับ นะครับ ท่านฟังแล้ว จับใจความว่าอย่างไรนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ฟังก็ ก็จะกดก็ไม่ได้เนาะนะครับเพราะว่า หนึ่งสามสาม อ๋อทั้งบวกทั้งลบ อ๋อบวกหนึ่งลบสามเลยใช่ไหมฮะ ลบสองบวกหนึ่งลบสอง ไม่ได้ฟังอาจารย์ฟังแล้วนะ ผลบวกลบแล้วแต่มุมมองอ๋อนะครับ บวกจ้าจะรู้ว่าใคร คือคนร้ายอ้าวจริงเหรอฮะ อ๋อครับโอเคนะ แสดงว่ามันแล้วแต่มุมมองของคนจริงๆนะ เออนะฮะหมายความว่าฟัง แล้วเราแปลความอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปขอฟังทีหลังนะครับจะได้มาวิเคราะห์ นะโอเคนะบางคนบอกว่าบวกนะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาว่าลุงผิด แต่ก็รักลุงพลป้าแตนตลอด มันจะผิดยังไงฮะ มันจะผิดยังไง นะฮะ ผิดในความหมายว่ารู้กันสี่บ้านนะฮะ อันนี้ผมเดานะผมยังไม่ฟัง นะครับ มันไม่มีในมุมมองของว่าผิดเนี่ย มันเป็นไม่ได้หรอกครับ ถ้ามันผิดนะ เขาเล่นลุงพลมาตั้งแต่ ยังไม่ครบปีแล้วครับ นะฮะส่วนใครจะรู้ทีหลังรู้เมื่อเรื่องมันผ่านไปแล้วแล้วมารู้มันรู้แล้วมันพูดไม่ได้มันรู้แล้วมันพูดไม่ได้นะอันนั้นอีกก็อีกประเด็นหนึ่ง ใครเห็นด้วยอย่างที่ผมว่าเนี่ยลอง กดเก้าดูครับ นะฮะ มันทำยังไงลุงพลก็ไม่ผิดหรอกครับ นะฮะ ผมเชื่อว่านะครับคือท่านทนายเขาก็จะมีเทคนิคเทคนิคไหนที่ มันสามารถทำให้คนไม่ผิดผิดได้ หรือเทคนิคไหนทำให้คน ไม่ผิดไม่ผิด นะนะฮะเขาก็ต้องมีเทคนิครู้เทคนิคนะครับ นะฮะ อืมนะฮะขอบคุณครับที่กดนะครับกดเก้านะฮะ ใช่ฮะ คือคนมันอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันเช่นบ้านติดกัน สมมติว่าตอนแรกไม่รู้เรื่องเลย แต่พอมาละแคะระคายมารู้เมื่อเรื่องมันผ่านไปแล้วเนี่ย ทีนี้รู้แล้ว แต่ไม่กล้าไม่กล้าพูด เช่นปล่อยให้มันเป็นตามสถานการณ์ดีกว่าไม่พูดเพราะตอนพูดนั้นอาจจะ เกิดความเสียหายหรือเกิดความอะไรต่อตัวเองก็ได้ ถ้าแบบนี้มันเป็นไปได้ครับ ระหว่างรู้ก่อนการได้วางแผนด้วยได้อะไรด้วยสมมติถ้าคุณจะอ้างว่าลุงพลและป้าแตนรู้วางแผน วางแผนด้วยเนี่ยผมว่าไม่ใช่ การประชุมการประชุมกัน แล้วไม่ให้ลุงพลป้าแตนเข้าเข้าประชุมเนี่ยเพราะอะไร แล้ว แล้วสรุป เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างไร ขนาดไอ้คนอ้างว่ารู้ว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่วันที่สิบด้วยด้วยซ้ำเนี่ย ป่านนี้มันยังไม่ทำลายเอ่อมันยัง มันแสดงความเกลียดลุงพลเพื่อเป็นคอนเทนต์แต่มันไม่สามารถ นำ เรื่อง นะที่ว่านี้ ไปจัดการลุงพล ได้เลย นะครับ ผมก็มีข้อสังเกตแบบนี้นะครับ ในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในข้อเท็จจริงที่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าจะมีการรู้เห็นแล้วก็วางแผนกันเองเป็นไปไม่ได้ครับเพราะคดีนี้เป็นคดีร้ายแรง เป็นคดีร้ายแรง นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าในที่สุดแล้วก็ขอให้แล้วเรื่องจริงเรื่องจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำ นะครับ ก็อาจจะนะครับ รอให้แล้วแต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแล้วแต่ใครจะ สามารถ นำ นำเรื่องจริงให้มาเกิดให้มาปรากฏในที่สุด รู้ก่อนกับรู้ทีหลังต่างกันนะครับรู้ทีหลังแต่ว่าไม่มีหลักฐานก็มี รู้ทีหลังเช่นเขาบอกว่าไอ้คนนั้นน่ะ ทำแต่มันไม่มีหลักฐานไงฮะเข้าใจหรือยังครับ ดังนั้นน่ะ คนจะกล่าวหาว่าลุงพลทำก็ไม่มีหลักฐานครับ นี่คือปัญหาครับ นะฮะ ใช่ฮะ อย่างที่คุณวรันธรว่าครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะรู้ล่วงหน้าแต่ว่ามันมีคนรู้ล่วงหน้ามันมีคนรู้ก่อนแน่ผมว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่การ คือคำว่าเจตนาหรือเจตนาเล็งเห็นผลหรือว่า ไม่มีเจตนา อันนี้ก็ต้อง มันมันยาก นะครับ มันยาก เพียงแต่ว่า ช่างกล้าที่จะให้ลุงพลเป็นคนฆ่าเป็นคนวาง วางแผนเป็นคนวางแผนเป็นคนจัดฉากจัดอะไรเนี่ย อันนี้ ยอมรับว่า ไม่ไม่สามารถเป็นไปได้ นะแต่การ คือพวกเราอยู่ไกลมากครับดังนั้นเรื่องมันเกิดขึ้นเช่น ประกาศว่าน้องหายเนี่ยทุกคนก็มีความกระตือรือร้นกันแล้ว แล้วถ้า เอ่อ แล้วสมมติว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยในเรื่องแบบนี้นะ แต่มันก็คงที่จะอยากหาว่าใครทำ มันก็ระแคะระคายระแคะระคายก็ต้องไปด้นดันด้นหาข้อความรู้เพราะว่าบ้านติดกันเนี่ย บ้านใกล้ๆกันมันต้องมี มันต้องมีคนเห็นคนอะไรเนี่ย สมมติว่าสืบกันมาถามไปถามมาแล้วซัวมันได้ความ จะไปชี้ใครก็ไม่ได้เลยนะครับไม่มีหลักฐานนะ คดีร้ายแรงขนาดนี้ถ้าคุณไปชี้ใครไม่มีหลักฐานก็จะกลายเป็นว่ากลั่นแกล้ง ให้ผู้อื่นได้รับโทษหนัก นะครับให้ได้รับโทษหนัก นะฮะ ดังนั้น เรื่องนี้มันมีเหตุที่จะมีความการพยากรณ์หรือว่าการมาประมวลประเมินภายหลัง อาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ นะครับอาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ ถ้าการรู้แบบนั้นของสุมาสุมาลุงพลป้าแตนมารู้ระแคะระคายทีหลังเนี่ย มันจะไปโจมตีใครยากครับแต่ว่าอาจจะรู้แต่ว่า ถ้าไปเรื่องการฟ้องการอะไรเนี่ยมันต้องหาหลักฐานไปพูดแล้วไม่มีหลักฐานมันก็จบ นะครับ แบบนี้นะฮะ มันเหมือนครั้งหนึ่งที่ลุงพลเคยพูดว่า ถ้าถูกจับ จะบอกหมดสมมติอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเนี่ย มีการสอบ คุยกันสอบถามกันทั่วไปแต่ว่าไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานมันก็จบใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับผมว่าเป็นอย่างนี้แน่ๆ หนึ่งไม่มีหลักฐานพูดพูดไปจบเลยครับตัวเองจะถูกฟ้องเลยนะ มันหมิ่นประมาทจะเล่นหมิ่นประมาทเลยนะ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ จะอย่างไรก็แต่ผมว่าลุงพลไม่ไม่เกี่ยวข้อง ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง เพราะว่านอกนั้นมันมีมันมีข้อเท็จจริงหลายอย่างที่สนับสนุน สนับสนุน นะครับส่วนใครมีส่วนเกี่ยวข้องขนาดไหน ก็รับเวรกรรมใครเวรกรรมมันครับ ง่ายๆง่ายๆอย่างเงี้ย วิธีคดีนี้มันไม่จบสักทีมันก็ต้องมีความประหลาดอยู่เรื่องนี้อยู่ นะครับมันต้องมีความประหลาดใจ นะฮะ อืมนะฮะโอ้เลยหนึ่งหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นะฮะขอบคุณมากครับเจ็ดร้อยกว่าท่านอาจจะ มาจากช่องเจ้าปู่ลงหรือเปล่านะครับ มาจากช่องเจ้าปู่ลงหรือเปล่า ยืนหนึ่งเหมือนกันค่ะอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับนะคุณ ขำ ขำ ขำพลขำพงอ่ะ ขำพรนะฮะขำพรเนาะ นะครับ สวัสดีครับพี่เอเชียครับเอเชียสยามนะครับพี่เอเชียสยามนะครับฝากกด ติดตามพี่เอเชียสยามอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับคุณธนาภาสวัสดีครับผมนะฮะ คุณอัมภัยคาเล่นะครับ แคเล่นะครับสวัสดีกันนะครับนะครับ เจ้าของนะผลิตภัณฑ์ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อร่อยมากนะครับผมนะครับ คุณชาแรมครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณ จิราวดีสวัสดีนะครับผมนะครับ นะฮะ คุณ คุณนุ่นนะฮะคาคาวตันนะฮะคลาวตันเอ้ยไม่ใช่นะครับ แครกตันนะครับแครกตันนะครับคุณ สุดใจคุณยาติก คุณอรวีนะครับสวัสดีนะครับผมนะฮะ สรุปอีกครั้งนะครับอ่ะสรุปนะครับก็ ใกล้เวลานะครับเดี๋ยวจะมีท่านอื่นขึ้นนะครับ ผมมองแบบนี้นะครับที่ผมบอกว่ามายืนยันยืนหนึ่งเนี่ย เพราะว่าผมเห็นว่า เรามาเรื่องนี้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราติดตามคดี เราอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำเด็กแต่เราเชื่อมั่นว่าไม่ใช่ลุงพลพวกเราจึงกระโดดเข้ามาอยู่ตรงนี้ พวกนั้นก็กล่าวหาลุงพลพวกเราก็อยากให้ความความจริงปรากฏแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ลุงพล พวกเรามาเพราะสิ่งนี้แต่ในตลอดมามันก็ทำมีการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร จะนำผลโดยตรงให้ลุงพลเป็นคนผิดอยากให้ลุงพลติดคุกด้วยคดีอื่นๆอีก นะครับทั้งทางในมุมมองที่บอกว่า เจตนาหรือไม่เจตนาเป็นหลักนะครับ แต่ลุงพลก็รอดมานะครับ นะลุงพลก็รอดมา ทีนี้ทุกวันนี้ มันมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี ผมก็เลยมาให้ข้อ เอ่อสังเกตว่าแล้วเราจะเอายังไง เช่นบางคนมีเสียนั่นเสียนี่มาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับลุงพลลุงพลปฏิเสธลุงพลระวังตัวแจอยู่แล้ว ลุงพลระวังตัวแจอยู่แล้วครับ นะครับ นะฮะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้เรา ขอให้คนที่พยายามที่จะมาปรากฏตัวมาทำเนี่ย ช่วยให้เคลียร์ให้เสร็จ อย่าให้ลุงพลป้าแตนต้องเดือดร้อน นะครับอย่าให้ลุงพลป้าแตนต้องเดือดร้อนนะครับ หรือไปใส่ร้ายกล่าวหานะครับไปใส่ร้ายกล่าวหา นะฮะ ต่อมาถ้ามันมีเรื่องต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นคนด่าคนไม่กี่คนแหละครับที่ด่าลุงพลเนี่ย ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องนะครับ คดี ผมเชื่อว่าคนเหล่านั้น นะครับ ไม่ได้ มีคุณค่าที่จะนำมาให้เกิดการแปะเปื้อนระหว่างลุงพล นะฮะ ส่วนใครจะมีการกระทำการพูดการจาระหว่างใดๆก็แล้วแต่นะฮะผมถือว่ามันเป็นเรื่องปัญหา ส่วนตัวเป็นหลักด้วยซ้ำนะครับแต่ใครมาเกี่ยวข้องกับลุงพลแอบอ้าง ไม่ต้องห่วงครับหน่วยงานที่เราจะฟาดมีอยู่แล้วนะครับเราจะฟาดมีอยู่แล้วนะครับ นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์มาพูดวันนี้นะครับว่าเราไม่อยากไม่อยากให้ เอฟ ซี ลุงพลมาต้องจิตตก เดี๋ยวจิตตกกับเรื่องคนนั้นเดี๋ยวจิตตกกับเรื่องคนนี้ที่จะมาพยายามโยงให้ลุงพลเสียหายซึ่งมันไม่เกี่ยวกับคดี แต่คนเหล่านี้พยายามจะทำลายลุงพล ให้เสื่อมเสีย ชื่อเสียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือจะทำให้ลุงพลท้อทำให้ลุงพลเครียดทำให้อะไรทำนองนี้นะนะครับก็ฝากเรื่องนี้นะครับถ้าใครมาเกี่ยวข้องกับเรื่องบริจาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ เอฟ ซี ลุงพลทั้งโลกนะครับ ช่วยยับยั้งคนเหล่านี้ด้วยนะครับนะฮะ ช่วยยับยั้งคนเหล่านี้ด้วยนะครับ นะฮะนั่นคือประเด็นที่อาจารย์มาพูดมาคุยนะครับในการยืนยันว่ายืนยันว่า พวกเรายังยืน นะแล้วก็ให้กำลังใจลุงพลตลอดมาและจะตลอดไป นะครับตลอดมาและตลอดไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับตาเริ่มจะมองไม่ขึ้นแล้วนะขอบคุณนะฮะเจ็ดร้อยท่านที่ยังดูอยู่นะครับแล้วก็นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับ ที่กดไลค์ให้นะครับนะฮะผมอาจจะมาดึกหน่อยนะครับ นิดๆนะครับ เพราะว่าต้องไป อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไป ไปเที่ยววัดต่างๆนะครับแล้วก็ไป พาลูกสาวไปอยากเล่นน้ำทะเลนะครับโอ้น้ำทะเลก็ ที่บางแสนก็แสนจะ สกปรกนะครับ เฮ้ยนะครับเห็นแล้วก็เหนื่อยนะครับ นะฮะ ในความหมายว่าผม มันขยะเยอะมากครับขยะเยอะมากก็สงสารเด็กที่เขาเล่นนะ ผมกลัวว่าเขาจะเผลอกลืนน้ำเข้าไปโอ้ย มันสกปรกฮะบางที ถุงแกงยังพัดเข้าพัดออกอยู่ ปลาตายก็ยังพัดเข้าพัดออกอยู่นะครับ แล้วก็ขยะแต่ว่าสงเด็กเนาะเด็กมันก็ไม่รู้จะเล่นตรงไหนนะ แต่ว่าเวลาน้อยถ้าเวลามากๆขึ้นผมจะไปในที่ที่มัน มันดีมันสะอาดนะครับ นะครับ แต่เนื่องจากเวลาน้อยนะครับ นะฮะ ก็ทำได้เท่านั้นนะฮะขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญต้องหาดเตยงามค่ะสัตหีบใช่ครับ ผมจะไปสัตหีบแต่ว่าเนื่องจากว่าแฟน ไป ไปหา วัดต่างๆฉะเชิงเทราก่อนนะครับโอ้โหนะครับ ทีนี้พอผ่านวัดมาแล้วก็พอจะมุ่งหน้าไปมันก็ เวลามันอาจจะไม่พอนะครับ นะครับ ก็เลยไปแวะบางแสนนะครับ เสียดายสัตหีบไว้เวลา ไว้เวลาเยอะๆก่อนนะครับนะฮะแล้วก็ไปใหม่นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมนะครับคิดดีพูดดีทำดีไว้นะฮะเพราะว่าเราเชื่อว่า พลังแห่งความคิดดีทำดีเนี่ยจะเอาชนะมารทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ น้องมนโอม ยูทูบเบอร์ สายลุงพลทั้งหมด และสุดท้าย ขาดไม่ได้ก็คือผู้มีอุปการะมากที่สุดนะครับก็คือ เอฟ ซี ลุงพลทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดที่ใดนะครับ ที่ท่านยังยืนหนึ่งอยู่นี่ครับ ทำให้ลุงพลป้าแตนนะครับ แคล้วคลาดจากอันตรายและก็การถูกกระทำต่างๆนะครับมาจากพวกท่านนี้เองนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีความคิดสร้างสรรค์ตลอดไปนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ